สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อัปเดตสะระแหน่ที่เพาะจากเมล็ดนะ นี่ ก็ เพาะจากเมล็ดมาก็โอเค โตดีเหมือนกัน แต่เนี่ยในในวงบ่อซีเมนต์เนี่ยเราหมักดินไว้ด้วยไง ทีนี้พอเขาโตมาได้ขนาดนี้แล้ว ต้อง ตัดยอดเขา เอาไปปักชำขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะ ทุกคน นี่อย่างเงี้ยสามารถตัดยอดไปปักชำได้แล้ว นี่ก็เหมือนกัน ทำตอนเย็นๆนะ ถ้าทำตอนเช้าๆนี่มันอยู่กลางแดดเลยเนี่ยมองเนี่ย อ่าอยู่กลางแดดเลยเพราะฉะนั้น เราจำเป็นต้องหาอะไรมาครอบเขา นี่ตัดตัดแบบนี้ เห็นไหม ตัด นี่เลย ให้เขาเดี๋ยวเขาจะแตกใหม่ แล้วนี่ ริดใบออก ทำไปคลิปอะ เพราะว่าเราทำสำหรับคนที่รักการปลูก เพราะฉะนั้นมีคลิปอะไรลงลงไปเลย เห็นไหม ได้ประมาณนี้นะ หลายคนอาจจะไปแช่ให้รากงอกก็ได้ นี่ปักมันตรงนี้แหละ นี่ปักแค่นี้เอง นี่ แล้วทำยังไงต่อ เราทำตอนเช้า แล้วก็ ตรงนี้โดนแดดเต็มๆเลย เราต้องเอาแก้วมาครอบเขาไว้ กดแก้วให้แน่นๆ ครอบเขาไว้แบบนี้นะ เดี๋ยวเขาก็รากงอก แล้วก็ทำแบบนี้อีก ไอ้ไหนที่มันยาวๆเนี่ยยาวๆอย่างเงี้ยยาวๆเนี่ย เห็นปะ เนี่ยยาวๆแบบเนี้ย เราก็ตัดออก เดี๋ยว ไม่มีทีมงานครับท่าน นี่ แบบนี้นะ ริดใบออก เดี๋ยวก่อน นี่คือพุทรานมสดนะเดี๋ยวเราจะถอนให้ดูว่ามีรากหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะต้องเอาขึ้นปก อีกช่องหนึ่งช่องใหญ่นี่แหละ มีหลายช่องทำไปทำไปเรื่อย เปิดช่องไว้แล้วก็อัดคลิปลงทิ้งๆไว้ ถ้าเกี่ยวกับช่องปลูกผักนี่ไม่ต้องห่วงหรอก คนรักการปลูกเท่านั้นที่จะมาดู เนาะ คนไม่รักปลูกเขาก็ไม่ดูหรอกเขาเห็นคือเขียวก็ดูแล้ว กดเข้ามาดูแล้ว นี่ เท่ากับเราก็จะสามารถมีสะระแหน่ได้อีกหลายต้น อันนี้จิ้มไว้ตรงนี้ กดดินให้แน่นๆแล้วเอาแก้วครอบแบบนี้ เข้าไว้เข้าไว้ นะจ๊ะทุกคน ถ้ายาวอีกนี่ยาวอย่างนี้อีกยาว ก็ตัด ตัดอีกแล้วก็จิ้มอีกขยายสะระแหน่ไปได้เรื่อยๆไม่รู้จบ นะนี่เดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดู เราจะขุดดูว่าพุทรานมสดที่เราตัดกิ่งปักชำเห็นป่ะ กิ่งเล็กกิ่งน้อยดูสิเนี่ยติดไหมล่ะติดไหม ติดไหม นี่ ถ้าเขาแตกใบแตกยอดออกมาเนี่ย แสดงว่ามีรากแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวเราจะขุด อันนี้ให้ดู เดี๋ยวหาน้ำมาล้างรากก่อน ไปหาน้ำมา ล้างรากทีนี้เราก็จะพิสูจน์ให้เห็นว่า พุทรานมสด สามารถตัดกิ่งมาปักชำได้กิ่งเล็กกิ่งน้อยนี่ได้หมดเลย แต่ดินก็ต้องแน่นๆ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดู ถ้าเขายังไม่มีราก อ้าวนี่รากยังไม่มีแต่เขาแตกยอดแบบนี้แสดงว่า เดี๋ยวเขาก็จะแตกรากนะ จิ้มไปก่อน จิ้มไปก่อน อันนี้เขามาไอ้นั่นที่หลัง แต่กิ่งนี้ รากน่าจะเดินแล้ว เดี๋ยวต้อง เอา ย้ายไม้ปักไว้เพราะว่าถ่ายไม่ถนัด แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราค่อย เอ่อขุดเข้ามาดู พวกเนี้ยเนี่ยถ้าเกิดมีการแตกยอดแตกอะไรแสดงว่า เขามีรากสามารถตัดกิ่งปักชำได้ โอเค แต่จะเจริญเติบโตมากมายขนาดไหนไม่รู้ ในนี้ก็มีพวกมะกรูด เพาะจากเมล็ด เอาหม่องเดียวแค่หม่องเดียวพอนะ อันนี้โรย โหระพาไว้ นู่นมะนาวตัดกิ่งปักชำ มะกรูดที่เพาะจากเมล็ด นี่เอาอะไรมาโรยโรยไว้ ส่วนนี่ ตัดแล้วก็จิ้มได้ กะเพราแดง นะนี่เห็นปะ อยู่กับผักกาดเนี่ยยังไม่ได้เก็บเลย นี่นะ เนี่ย จิ้มปลาย บิดปลายออกก่อน พวกนี้สามารถขยายพันธุ์ได้โดยการตัดยอดปักชำ และเพาะจากเมล็ดจะดีมาก เนี่ยทำแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเขาก็ติด รดน้ำหน่อย อืม โอเค ให้ดูแค่นี้พอละ <laughs> สู้กันต่อไปพวกเรา ฝากช่องเกษตรทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ แค่นี้นะ